ออกงานสังคมบ่อยมาก แล้วก็ออกงานอีเวนต์บ่อยมาก รูปหน้าเราเนี่ยหย่อนคล้อยตามอายุเนาะออกแดดบ่อยอะจะมีฝ้ามีกระมีรอยด่างดำ
ส่วนพี่กิ๊ฟก็ตีกอล์ฟว่ายน้ำเทนนิสเราก็จะกังวลผิวไม่ดีใบหน้าหมองคล้ำริ้วรอย ก็เลยอยากให้ที่คลินิกมาทำอะไรให้เราสวยขึ้น
ชื่อจริงชื่ออมรพรมณีวัน
ชื่อกิ๊ฟริญญพัฒน์รังสีมาภิวัฒน์นะคะ
สวัสดีค่ะ หมอแทมมี่นะคะ คุณกิฟกังวลอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ริ้วรอยก็เริ่มมานะจุดด่างดำจะมีพวกแบบรอยสิว
หน้ารู้สึกว่ามันหย่อนคล้อยผิวหน้าค่อนข้างที่จะแห้งแล้วมีฝ้าบ้างนะคะ
แนะนำวันนี้ตัวที่เหมาะสมที่สุดเติมพวกสารกระตุ้นคอลลาเจนกลุ่ม PLLA เป็นหลักทำให้ผิวมันฟูขึ้นริ้วรอยเล็กๆก็ตื้นขึ้นเรื่องฝ้าก็จะดีขึ้น เติมเต็มส่วนที่ขาดไปแก้มตอบเล็กน้อยหน้าแก้มที่ทรุดลงร่องแก้มร่องน้ำหมากแล้วก็ขมับอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ยังเป็นการปรับปรุงคุณภาพผิวไปในตัวด้วยทำให้ผิวยกกระชับขึ้นริ้วรอยเล็กๆดีขึ้นหมดเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเจ็บไหมคะ
นิดเดียวนิดหน่อยแต่ชอบมากหน้าแบบละมุนขึ้น
เติมเสร็จทั้งสองด้านแล้วนะคะ ก็โดยรวมใบหน้าก็จะโดนยกขึ้นเนาะด้วยสารกระตุ้นคอลลาเจนริ้วรอยเล็กๆก็จะดีขึ้นร่องแก้มหน้าแก้มก็จะดูละมุนมากขึ้น ก็อันนี้เราทำเสร็จไปแล้วหนึ่งข้างนะคะ ก็จะเติมเต็มบริเวณขมับยกหน้าเนาะหน้าแก้มใต้ตาร่องแก้มร่องน้ำหมากใน5 cc หน้าฝั่งนี้ดูเต็มแล้วก็ดูยกขึ้นเดี๋ยวเราทำต่ออีกข้างหนึ่งให้เสร็จเลยแล้วกันนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณกุ้งกับคุณกิฟหลังเติมไปแล้ว
ชอบอ่ะ มันเห็นผลเลยอ่ะ แตกต่างกับตอนที่เราเข้ามาเนาะ
หน้าแบบ lift up ขึ้นมาทันที อายุเด็กไปทั้งคู่เนาะ
น้องกิ๊ฟก็สวย จึ้งมากเลย
สวยเพราะว่าแอบเติมปากไปนิดนึง
หน้าใสเร็วมาก
สวยโดยไม่ต้องผ่านฟิลเตอร์แล้วค่ะ